เฮ้ยทุกคนครับ Skibidi Tower Defense นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมแบบสนใจที่จะลองเล่นดูนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Toilet Tower Defense เนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเข้ามาเนี่ย ผมอยากจะลองเล่นเกมนี้เหลือเกินว่าแบบมันจะสนุกแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าตา map เลยดีกว่าเนาะว่าแบบเออมันน่าเล่นแค่ไหนเนาะไปดูเลยดีกว่านะฮะ เฮ้ยทุกคนครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็น feel แบบToilet Tower Defense เลยอะ feel มันเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน Toilet ร่างทอง เฮ้ย อย่างเท่ อัปเดตที่ 70เหรอ EP ที่ 70 อ๋อ นี่ไง โคตรเท่ ทำไม Toilet Tower Defense ไม่เอาแบบตัวนี้เข้ามาบ้างวะทุกคน นี่มันเป็นนาฬิกาทรายใช่ไหม Titan Clockman โว้วอย่างเท่ ดูจากหน้าตาแล้วผมว่าน่าจะเป็นระดับ Mythic หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น Godly ไหม เออ โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจกันเลยดีกว่าเนาะก็จะมีพวกตารางบอกนะครับว่าแบบว่าอัปเดตมาตอนไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีพวกบอสอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ บอสสองตัวนี้เนาะหน้าตาก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น AFK area ตัวนี้เป็นแบบโซน AFK นะครับ แล้วก็จะมีCamera Base นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ โอ้ มี map เยอะมาก Toilet Town ก็มี โอ้ เยอะมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแพ็คเหรอ อ๋อ 249 Robux เราจะได้แพ็คนี้นะครับ ได้ TV Woman แล้วก็ได้ 1,000 coin ได้ Lucky อ๋อ ได้ double coin แล้วก็ อ๋อ เพิ่มดวงเพิ่มเงินนั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะฮะ แต่ดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห ใช้ Robux ในการสุ่มเลยเหรอ อู้ มี Godly ด้วยฮะ มี Godly ด้วย ไททันระดับ Mythic นะครับ เป็น Titan TV Man นะครับ เหมือนเจ้า Cinema เลยอะทุกคน Jetpack Man ตัวนี้ก็เหมือนใช้ Robux ในการสุ่มนะครับ เราสามารถใช้เงินซื้อได้นะครับ ไม่ใช่สิ ใช้ Robux ในการซื้อเลยเนาะ โอเคปึ๊บอ้อมี game pass ด้วยนะครับ VP Lucky Double Coin Ultra Lucky แล้วก็บวก 1 เพิ่ม อ๋อ 49เองเหรอ อันนี้ก็คือ Godly Luck เหรอ เพิ่มโอกาสให้เราได้ Godly เหรอ น่าสนใจ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Trading Plaza ด้วยนะทุกคน หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ อีกที่ อ๋อ มีเอเลดด้วยนะครับ แล้วจุดสุ่มมันอยู่ตรงไหนอะทุกคน เราจะสุ่มยังไง อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่า Crate อ๋อ อ๋อ เป็นกล่องสุ่มระดับ Mythic คือเขาแยกเลยนะว่า กล่องไหนเป็นกล่องอะไร นี่ อันนี้คือกล่อง 100 นะครับ นะครับ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ๋อ ตรงนี้มีบูธด้วย ระดับ Epic นะครับ Epic ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อะไรอีก Legendary นะครับ Legendary อ๋อ มีโอกาสได้กิจด้วยนะ เป็นระดับ Mythic นะครับ เฮลิคอปเตอร์ก็มี โว้ โอ้ตัว Bazooka Man นี่หว่า โอ้เท่เท่เท่โอเคไปดูกล่อง mythic กันบ้าง mythic ก็มีโอกาสได้ godly ด้วยนะทุกคน ฟึบฟึบฟึบโอ้ยมี 500 กว่าคนเองที่ได้ไปนะ โอเคเราไปดูกล่องของ godly บ้างดีกว่านะครับ กล่องละ 3,500 ทองนะครับโว้เท่มาก Ripper โอ้ตัวเคียวโอ้โคตรเท่ เฮ้ย อัปเกรด Titan Cameraman ระดับ godly คือมีคนได้แค่ 56 คนเองอะน้อยมากเลยนะ โอ้โห เฮ้ย น่าสนใจว่ะ น่าสนใจมากกล่อง godly นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มี gift ด้วยเหรอ อ๋อ เราสามารถใส่โค้ดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ login รายวัน แล้วก็เป็น อ๋อ รับของแบบว่ารายชั่วโมงได้ด้วยนะ นี่นี่นี่เราสามารถ on เวลาได้ด้วยเห็นไหมทุกคน นี่นี่กล่องสุดท้ายเป็นกล่อง OP ด้วย ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นกล่องนี้นะ เป็นกล่องระดับ mythic เพราะว่ารูปมันคล้ายๆกันอะเออ กดไปเลย รับไปก่อน ปั๊บ ฮะ อ๋อ โอเค มา อย่างน้อยผมก็ได้ตัว unit ไปเล่นแล้วฮะทุกคน อ่ะ ผมได้เป็นเจ้าตัวอะไรมาไม่รู้มองไม่ทัน ได้มาเพิ่มอีก100นะครับ ได้กล่องมา 3 กล่องนะ เปิดเลยปึ๊บ โอ้โห Cameraman หน้าตาแบบเหมือนกันเลย ได้อีกไหมเอาหมดแล้ว <laughs> รับไปแล้วนะ อ่านรับไปแล้ว 300 นะครับ โอเค แล้วก็ login รายวันนะฮะ อ่าฮะ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ 575 นะครับ ผมจะทำการเปิดระดับ mythic ไปเลยแล้วกันฟึบ mythic หนึ่งครั้ง อ๋อ มันสุ่มอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเท่อะดูแปลกใหม่ดี ขอแบบ Legendary ได้ไหมเอ้ย ไม่ใช่ mythic ไม่รู้ว่าตัวนี้ดีหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ เปิดเพิ่มดีไหม เผื่อได้แบบว่า Speaker Helicopter มาฟึบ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 ได้ไหมเอ่ย ขออยากโอ้ผ่านไปแล้ว เฮ้ย โอ้ my god ผมได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือง่ายไปปะ แต่ก็ด้วยความที่เขาเป็นระดับแค่ epic อะฮะทุกคนเนาะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแหละ โอเค ผมเอาไปเล่นเลยแล้วกันนะครับ อือหือโอเค เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ผมจะไปToilet Town แล้วกัน เพราะว่าดูมันเล่นน่าเล่นดีอะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ กดไปเลยนะครับปึ๊บ ว้าว ผมจะเลือกเป็น easy แล้วกันนะ อ่ะ กด easy ไปเลย อือหือ auto skip ยังไง เราเลือก easy ไปแล้ว มี fast mode ด้วยเหรอ โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่เท่าไหร่ 300 ผมจะวางเฮลิคอปเตอร์เนาะ วางตรงนี้ละกัน อ่ะ เฮลิคอปเตอร์ก็จะ spawn พวก toilet ออกมาไหมเนี่ย เอ้ย spawn unit ออกมาไหม ทำไมถึงไม่ตีอ่ะ อ่ะ ผมวางเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เขาไม่ได้ spawn หรืออะไรออกมานะ <laughs> โอเค งง โอเค นี่ครับ เราสามารถตั้งค่าได้เขาตีตัวไหนได้นะครับ อ๋อ ดูดิ เฮ้ย ผมชอบเอฟเฟกต์ในการโจมตีจัง โอเค เดี๋ยวผมอัพเฮลิคอปเตอร์แล้วกัน นี่ ดู อาตี อุ้ย โอเค กด auto skip ไปเลยนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ผมจะวางเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ไว้ตรงนี้เลยละกัน อ่ะ วางเพิ่มไปเลยเนาะ หลังจากนั้นก็รอไปก่อนนะครับ แล้วก็อัพเฮลิคอปเตอร์เพิ่มไปนะฮะ ดู damage เขาครับ damage เขาเยอะมากเลยนะ ผมอัพไปเลยนะครับ ทุกคนครับ เป็นเวล2เนาะ เวล1เนี่ย damage 75 นะครับ ระยะ 20 cooldown 1.5 นะครับ อัพไปเวล2เนาะ ปึ๊บ เวล2เพิ่มมาเป็น 150 นะครับ ระยะ 26 cooldown 1 นะ ผมว่าผมน่าจะต้องโฟกัสในการอัพเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ก่อนละกันนะครับ อ่ะ ให้ช่วยกันตีไปก่อนเลยฮะ อ่ะ อัพไปเลย วงเขาค่อนข้างใหญ่นะ นี่ Spider Toilet Man ไอ้เจ้าแมงมุม เฮ้ย แต่ map นี้มันก็ดูเพลินๆดีนะผมว่า เออ ดูเพลินๆดี ก็โอเค ดูฮะ นี่ นี่ เอ้ย โอเคครับ อัพเข้าไปเป็นเลเวล3นะครับ ใช้เงิน 750 เนาะปึ๊บ โอเค damage 400 ระยะ 34 cooldown 0.75 ตอนนี้เหมือนจะตันแล้วนะฮะทุกคน ตันไปที่เรียบร้อยแล้ว วงเขาไม่ได้แย่นะทุกคนดูสิ เออ ไม่ได้แย่นะ อ่ะ อัพเข้าไปก่อนปึ๊บ โอเค แล้วก็อัพเจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ๋อ คือถ้าเราวางเขาเนี่ยเขาจะเป็นเวล0นะ Cameraman เดี๋ยวผมอัพไปเลย เวล1นะครับ ใช้ 100 นะครับ ระยะตอนเลเวล0เนี่ย เลเวล0 damage ก็ 25 ระยะ 15 cooldown 1นะครับ อ่ะ เห็นไหม เพิ่มเป็น 45 22 0.8 แล้วนะครับ อัพไปต่อ นี่ 75 23 0.6 เออ อู้ 125 0.35 นะครับโอเคเออเขาตีเร็วมากเลยอะแบบนี้รู้สึกจะเน้นตีเร็วมาก อ่ะ เดี๋ยวเราวางตัวนี้เพิ่มเลย ผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน Easy มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อ่ะ อัพไปเลย บูม โอ้โห ลำโพง นี่ เออ อัพไปเลย ข้างบนนะครับก็จะบอกเวลานะครับ แล้วก็ wave ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ wave ที่ 13 แล้วนะครับ 13/20 จบที่ 20 wave นะครับ หน้าตา map ตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าภาพสวยมากๆนะฮะ ดูสิ เกมก็ทำมาดีนะ เกมทำมาดีอ่ะ ดูสิ ดู ภาพแบบคมชัดมากอ่ะ คือมันเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะ โอ้ ดูดีดูดีดูดี เก็บรายละเอียดดีมาก อัพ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 ก่อน อัพก่อน นี่ดูฮะ โอ้โห ผมชอบจัง เอฟเฟกต์ในการยิง โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Skibidi Tower Defense นะ ผมบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งที่โคตรน่าเล่นเลย เออ แต่มันเสียอย่างเดียวอ่ะ คือผมไม่มีเงินสุ่มของไง คือผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะ เออ เดี๋ยวยังไงแบบนี้ก็มาเจอกันยาวๆเนาะทุกคน เดี๋ยวก่อนไปขอสักทีสองทีก่อนละกันนะ มีเงินอยู่ 525หรอ ทำอะไรได้เนี่ย 525 ก็สุ่มอะไรไม่ได้ สักทีก่อนไปนะ ขอหน่อยเหอะ ขอม่วงๆได้ไหม ฟึบอุ้ย legend ผ่าน โอ้ legend ผ่านไป โอ้ my god ได้ตัวซ้ำ เออ คือมึงออกง่ายมาก